พระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์มองดูสัญลักษณ์ของการกบฏเหล่านี้
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 19 เมษายน อย่ามองภายในหีบพันธสัญญา 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อ 2 และพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา และไม่ใช่แค่บาปของเราเท่านั้น แต่ของทั้งโลกด้วย
พระคัมภีร์บอกเราว่า ภายในหีบพันธสัญญา มีแผ่นศิลาจารึกบัญญัติ10ประการจำนวน2แผ่น โถทองคำบรรจุมานา และไม้เท้าของอาโรน ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมฮีบรูบทที่9ข้อ4 ของเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ถึงการกบฏของมนุษย์ แผ่นศิลา2แผ่นเป็นตัวแทนของการปฏิเสธของมนุษย์ที่มีต่อมาตรฐานความบริสุทธิ์ของพระเจ้า มานาเป็นตัวแทนของการปฏิเสธของมนุษย์ที่มีต่อการจัดสรรเลี้ยงดูของพระเจ้า และไม้เท้าของอาโรนเป็นตัวแทนของการปฏิเสธของมนุษย์ต่อปุโรหิตผู้นำที่พระองค์ทรงแต่งตั้งไว้ พระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์มองดูสัญลักษณ์ของการกบฏเหล่านี้ พระองค์ต้องการสำแดงพระเมตตาแก่ประชากรของพระองค์ ดังนั้นจึงทรงสั่งให้พวกเขาใส่ของต่างๆเหล่านี้ไว้ในหีบ และหุ้มด้วยพระที่นั่งกรุณา ซึ่งเป็นที่ที่ถูกประพรมด้วยเลือดของสัตว์ที่เป็นสัตวบูชาแล้ว ใน1ปีจะมีวันลบบาป หรือเรียกว่า Day of Atonement มหาปุโรหิตจะเข้าไปในอภิสุทธิสถานเพื่อประพรมเลือดของสัตวบูชาบนพระที่นั่งกรุณา เครูบที่ตั้งไว้ปลายทั้งสองข้างของพระที่นั่งกรุณา เปรียบเสมือนผู้คุ้มครองความชอบธรรมและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ในขณะเดียวกันก็เปรียบเสมือนพระเนตรของพระองค์ ซึ่งมองไปยังโลหิตบนพระที่นั่งกรุณา ตราบเท่าที่โลหิตนั้นยังอยู่ ชนชาติอิสราเอลทั้งหมดจะได้รับการให้อภัย การพิพากษาของพระเจ้าจะผ่านพ้น และพวกเขาจะได้รับการอวยพรต่อไปอีก1 ปี ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมเลวีนิติบทที่ 16 ทุกวันนี้ โลหิตที่พรมลงบนพระที่นั่งกรุณา ไม่ใช่เลือดของวัวและแพะอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้น นั่นคือ พระโลหิตอันเป็นนิรันดร์ของพระบุตรของพระเจ้า ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมฮีบรูบทที่ 9 ข้อ 12 พระเยซูเป็นพระที่นั่งกรุณาของเรา เพราะพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาลบบาปสำหรับความผิดบาปของเรา และไม่ใช่สำหรับของเราเท่านั้น แต่สำหรับโลกทั้งใบนี้ด้วย คำว่าเครื่องบูชาลบบาปมีความหมายดั้งเดิมในภาษากรีกเป็นคำเดียวกับคำว่าพระที่นั่งกรุณา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่3ข้อ25และพระธรรมฮีบรูบทที่9ข้อ5พระเจ้าไม่ได้มองที่ความผิดพลาดของคุณและนับมันเอาไว้เพื่อจะจัดการกับคุณ แต่เพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรและทรงเห็นพระโลหิตของพระบุตร ทรงเห็นพระราชกิจของพระเยซูที่สำเร็จแล้วอย่างสมบูรณ์แบบที่ไม้กางเขน และพระเจ้าก็ทรงพอพระทัยยิ่งนัก พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณจดจ่อกับความผิดพลาดของคุณเช่นเดียวกัน พระองค์ไม่ต้องการให้คุณมองเข้าไปในหีบพันธสัญญา เพื่อเพ่งมองไปที่ความผิดพลาดของคุณ พระเจ้าต้องการให้คุณเพ่งความสนใจไปที่พระเยซูคริสต์และการงานที่เสร็จสิ้นแล้วของพระองค์
จดจ่อที่พระเยซูคริสต์และพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระองค์แทนการจดจ่อที่ความผิดพลาดของคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอจับจ้องไปที่พระเยซูคริสต์และการงานที่สำเร็จแล้วของพระองค์ที่บนไม้กางเขน และลูกจะมั่นใจในชีวิตที่ได้รับการอภัยแล้ว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน